มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ขึ้นสถานะสีเขียวนะคะ รับเงินค่ะ โอนเงินเยียวยาแล้วนะคะ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 333940 โดยทางเพจแจ้งข่าวประกันสังคมโพสต์ข้อความระบุว่า โอนเงินเยียวยาประกันสังคม กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ที่เหลือนะคะ รับเงิน 5,000 ถึง 10,000 บาทสำหรับสถานะสีเขียวนะคะ เมื่อเช็คสิทธิ์ณวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 โดยประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยานายจ้าง และผู้ประกันตนได้ที่ www.sso.go.th นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 64 นะคะ พบว่าเงินโอนเข้าเรียบร้อยแล้วในบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำหรับผู้ประกันตนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มตกหล่นในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัด ในกลุ่มกิจการและอาชีพ 9 กิจการค่ะ ซึ่งทางประกันสังคมนะคะ เริ่มทยอยประกาศผลการยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่ 3 ถึง 10 พฤศจิกายน 64 ทางเว็บไซต์นะคะ และจะเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ประกันตนอย่างต่อเนื่องไปจนถึง 31 ธันวาคม 64 ค่ะ ขอขอบคุณแจ้งข่าวประกันสังคมและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ